เหมือนโดนซ้ำเติม ส่องโพสต์แรกแจ็คแฟนฉันหลังประกาศเลิก ปิดฉากรัก หก ปีไปเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงแค่สถานะเพื่อนที่ดีต่อกัน สำหรับแจ็คแฟนฉันกับคุณคุณัญญา โดยหนุ่มแจ็คออกมาแสดงความรู้สึกว่า วันนี้เราสองคนตกลงกันแล้วว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ขอบคุณสำหรับ หก ปีที่ผ่านมานะคุณ เราสองคนคุยกันด้วยสติ แล้วเราสองคนไม่ได้ทะเลาะ ทุกอย่างเป็นสิ่งดีๆ ขอบคุณที่ทำให้แจ็คโตขึ้น ถึงวันนี้เราจะไม่ได้ไปต่อด้วยกัน แต่เราจะรักและหวังดีกันตลอดไปในขณะที่ทางด้านสาวคุณได้เผยว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่อยู่ข้างๆเวลาที่คุณแย่ คุณรู้สึกโชคดีเสมอที่มีแจ็ค และคุณจะเป็นคนหนึ่งที่หวังดี และรอคอยดูความสำเร็จของแจ็คตลอดไป ล่าสุดแจ็คแฟนฉันเคลื่อนไหวอินสตาแกรมครั้งแรก หลังประกาศแยกทางกับแฟนสาว โดยโพสต์ภาพตัวเองจับไมค์ร้องเพลง ระบุแคปชั่น ใจแอนร้องเพลง ขอเพลงได้ครับ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจแต่ก็ดันมีชาวเน็ตบางรายเกิดการแซะเบาๆ สร้างกระแสเพื่อวงการมายาอะนะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาโต้แทนจนยับกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม